ขุดบ่อนะคะทุกคน จากที่รกๆตอนนี้สวยมาก อาณาจักร อาณาจักรของเรา ไปลงไปดูนะ มีตาน้ำ บ่าว <laughs> บ่าวตัวเล็กเลย นี่บ่อของเรา นั่นตาน้ำตาน้ำเดี๋ยวจะให้ดูตาน้ำนะ ตาน้ำตาน้ำ ให้ดูตาน้ำ เห็นไหมทุกคน เห็นน้ำไหลไหม นั่นไงนั่นไงเห็นไหม นั่นไงนี่นี่นี่ ตาน้ำ โอ้โห มีหมอกด้วยทุกคน เข้มยังสวยเลย ทำมาทำเออสวย วิวสุดยอดเลย